เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
โค้ชจุ่นขอเวลาสร้างโปรไฟล์ระดับสโมสรพร้อมกับยกหนึ่งชื่อเหมาะสมคุมทีมชาติไทย โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดรับเผยสนใจรับงานคุมทีมชาติไทยในอนาคตแต่ขอปฏิเสธรับงานในช่วงนี้เหตุเพราะอยากพาสโมสรประสบความสำเร็จ พร้อมมองซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเหมาะสมที่จะกู้วิกฤตในตอนนี้ หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่พลาดทำพ่ายอินเดีย 1-4 ในศึกเอเชียนคัพ 2019 ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลได้ทำการปลดมิโลวาน รายวัฒน์กุนซือเซอร์เบียออกจากตำแหน่งซึ่งจะมีการแต่งตั้งกุนซือรายใหม่ต่อไปซึ่งเมื่อต้องมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนรายใหม่ทำให้มีการวิเคราะห์ตัวเต็งกุนซือที่จะเข้ามาคุมบางเหยียนต่อไปจากนี้คือมีรายชื่อโค้ชคนไทยอย่างโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดอดีตกุนซือทีมชาติไทยรุ่น 19 ปีและอดีตกุนซือบางกอกกาส FC ขอนแก่น FC สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและพัทลุง FC โค้ชจุ่นเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่าต้องขอขอบคุณสื่อที่ยกให้ผมเป็นหนึ่งในคนที่จะทำงานนี้แต่ส่วนตัวคิดว่ายังเร็วเกินไปทั้งเรื่องประสบการณ์ผมยังอยากพิสูจน์ตัวเองในการพาทีมหรือสโมสรประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากกว่านี้ส่วนผมคิดว่าคนที่เหมาะสมจะเข้ามาสานต่อก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนื่องจากตัวเขาทำงานกับกลุ่มนักเตะมาก่อนหน้านี้น่าจะช่วยให้ผลงานดีขึ้นและสามารถพัฒนาทีมชาติไทยไปในทิศทางที่ถูกต้อง
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ